ในพื้นที่บริเวณหลังบ้านที่ผมเดาด้วยสายตาน่าจะประมาณสองงาน และครึ่งหนึ่งจะเต็มไปด้วยบ่อและกระชังของปูนา กบ ปลาไหล และหอยชนิดต่างๆเต็มไปหมด
คือถ้าว่าปูผ่านการผสมพันธุ์แล้วมันจะจับปิ้ง
จับปิ้ง
ครับหกเดือนขึ้นไปเนี่ยก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้ว
อืมหกเดือนถึงแปดเดือนเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับที่เขาขาย แม่พันธุ์ครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ
อันนี้ สองเดือนดอง
ไซส์ที่ผมคัดไว้อยู่กับชัง
อ่าฮะ
ชุดแรกๆนะครับชุดนั้นจะเป็นแปดถึงสิบเดือน
อืม อ๋ออันนั้นคือเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทุกบ่อถูกจัดวางอย่างเป็นระบบบนพื้นที่ที่จำกัด และถูกจัดสรรให้เป็นบ่อผสมพันธุ์ บ่อพ่อแม่พันธุ์ และบ่ออนุบาลอย่างชัดเจน
ก็แค่รอปรับแค่สภาพน้ำเอานะครับอันดับแรกถ้าว่าถ้ามีตามรอยอาจารย์ผมบอกเนี่ยท่านบอกว่าต้องมีเครื่องปรับ เครื่องวัดน้ำเครื่องวัดดิน
อืม
สวัสดีครับผมนายธีรวุฒิแกล้วกล้านะครับเป็นเจ้าของฟาร์มของ ฉบับมินิฟาร์มเกษตรผสมผสานผมอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
อ๋อสามสิบเก้าปี
ย่างสี่สิบปีผมเลี้ยงมาจริงๆนี่ก็คือช่วงหน้าหนาวพอดีครับได้ปีหนึ่ง เลี้ยง
อ๋อตอนนี้คือทำมาได้ปีหนึ่งแล้ว
ได้ปีหนึ่งนะครับแต่ผมศึกษามานี่ร่วมสามปีถึงสี่ปีเพราะว่าผมไม่ได้จะ ศึกษาเฉพาะปูผมเอาศึกษาให้มันครบทุกอย่างแล้วลงมือทำทีเดียว
อ่า
นะครับเพราะว่าผมก็จับหลายทางเหมือนกันเป็นฉบับมินิฟาร์มนะครับเกษตร
อ๋อคือเป็นฟาร์มที่
ผสมผสาน
หลังบ้านเลย
ใช่ครับเป็น
จากความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงปูนา ทำให้ผมค้นเจอสถานที่แห่งนี้โดยบังเอิญ และได้มีโอกาสรู้จักกับพี่ตั้ม เกษตรกรหนุ่มไฟแรงที่ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรผสมผสาน และการเลี้ยงปูนามาโดยเฉพาะ จนมีใบอนุญาตผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างถูกต้อง
เขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับจำศีล
อ๋อ
เป็นบ่อจำศีลนี่คือเอาน้ำลดน้ำออกเลยนะครับเอาน้ำออก
ก็คือ อันนี้คือไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำครับเพราะว่าตัวนี้คือเอาฟางใส่นะครับช่วงที่ปูจำศีลช่วงหน้าหนาวเขาจะไม่กินอาหารเลยก็ว่าได้
ในพื้นที่บริเวณหลังบ้านที่ผมเดาด้วยสายตาน่าจะประมาณสองงาน และครึ่งหนึ่งจะเต็มไปด้วยบ่อและกระชังของปูนา กบ ปลาไหล และหอยชนิดต่างๆเต็มไปหมด
ถามพี่ต้อมหน่อยว่าบ่อบ่อเนี้ยขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ห้าห้าคูณสามครับเป็นบ่อแรก
ห้าคูณสาม
ใช่ครับ
แล้วเราต้องขุดขุดหลุมลงไป
ใช่ครับ
ให้มันเป็นแบบเป็นเป็นแอ่งใช่ไหมพี่
เป็นแอ่งใส่น้ำนะครับพืชน้ำพวกนี้นะครับ
อันเนี้ยมีมีอะไรรองไหมพี่
อันนี้ไม่ได้ลองครับเป็นบ่อดินธรรมชาติ
บ่อดินธรรมชาติแล้วมันมันมีโอกาสที่จะ
ใช่ครับ
หนีหรือขุดหลุมออกไปอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
การขุดหลุมนะครับก็หลายคำถามเหมือนกันที่ถามนะครับก็คือขุดหลุมนี่ไม่จำเป็นต้องขุดลึกนะครับเพราะว่าปูมันจะไม่เหมือนหนูครับ
อ่า
ปูเนี่ยมันจะขุดลักษณะขุดรูเฉียง ครับขุดรูไหนเข้าออกรูเดิม
อ๋อ
ใช่ครับไม่เหมือนหนูที่ว่าเขาเรียกว่าแปลวมันเนาะป่องของมันนะครับที่ขุดรูอีกรูนึงไปออกอีกรูนึงแค่ที่ฝังลึกนะครับก็คือฝังประมาณสามสิบเซนก็แค่ให้มันมั่นคงแข็งแรง
คือตัวตัวกระเบื้องรอบๆนี้ใช่ไหมครับประมาณสามสิบเซน
ใช่ครับ ใช่ครับ สามสิบเซนเพราะว่าบางคนจะฝังตื้นแต่เขาตีไม้ข้างนอกเอาแต่นี่อาศัยว่า
อ๋อ
ฝังลึกเลยจะดีกว่านี่เป็นบ่อแรกนะครับแล้วก็ทยอยพอขยายได้จริงๆนะครับ การเลี้ยงจริงๆก็คือช่วงซื้อมาจะเป็นช่วงที่ว่าปูผสมพันธุ์แล้ว
อื
ครับ
มพี่ต้อมเริ่มต้นแบบทำยังไงก่อนซื้อแบบซื้อพันธุ์ซื้ออะไรมาเริ่มต้นยังไง
อันดับแรกครับ <laughs> การเตรียมสวนก็คือแต่ก่อนเป็นป่าตะไคร้พ่อตาเนาะ ป่ากล้วยป่าตะไคร้เอาพอออกหมดปุ๊บมันนึกไอเดีย
อ๋อ ครับ
มีกระเบื้องเก่าอันนี้ขนมาแต่บ้าน พี่แฟนนะครับเป็นกระเบื้องมาแต่ลพบุรี
อ่า
นะครับลพบุรีก็คือมีเสร็จปุ๊บเราจะเลี้ยงอะไรก็คือ ผมจะเน้นอ้อมสวนหมดก่อนเลยครับแต่เราจะเลี้ยงอะไรเราทำเป็นล็อกเอา
อ่า อ่าฮะ
นะครับ
ค่อยมาแบ่งล็อก
ครับแบ่งล็อกแต่ตัวนี้จะแบ่งเป็นปูนะครับให้เป็นบ่อลักษณะห้าคูณสามการซื้อคือผมฝาก พี่คนนึงนะครับเป็นเดี๋ยวนี้ท่านอยู่ปุณพัฒน์ฟาร์มอยู่ที่กบินบุรีฝากไปซื้อของ ฟาร์มอาเธอร์ตอนแรกมาสิบคู่
คือซื้อซื้อพ่อแม่พันธุ์มาสิบคู่
ใช่ครับแค่สิบคู่
เท่าไหร่ครับพี่บอกราคาได้ไหม
ตอนนั้นผมซื้ออยู่คู่ละแปดสิบบาท
อ่า
ครับ
เหลือคู่แปดร้อย
คู่ละแปดสิบ
คู่ละแปดสิบบาทก็คะไซมาแล้วทีนี้ครับมันบ่ออาจจะไม่ใหญ่ก็จริงเนี่ย
บ่อแรกที่เอามาลงเป็นบ่อลักษณะไหนพี่
ใช่ครับ เป็นบ่อนี่แหละครับบ่อแรกเลย
คือบ่อนี้เลย
โอ้
บ่อนี้เลยครับ
อ๋อไม่จำเป็นต้องมีน้ำมีอะไรคือมาปล่อยอย่างนี้เลยเหรอพี่
มีครับแต่อันนี้มันคือบ่อช่วงนั้นที่ว่าช่วงหน้าแต่ก่อนมันจะเลี้ยงก็คือเป็นน้ำนะครับ
อ๋อ
เป็นน้
มีน้ำแบบ
อ๋อแต่ช่วงหน้าหนาวคือ
เป็นแอ่งเป็นแอ่งหน่อย
ำใช่ครับเป็นแอ่งครับมีน้ำใส่แต่ก่อนก็ลอง
อืม
ปูก้นบ่อนะครับมาช่วงที่เอาผ้ายางออกคือช่วงหน้าฝน
อืมอืม ครับ
ก็คือดินมันอุ้มน้ำมันอยู่เก็บน้ำอยู่นะครับก็คือซื้อมาครั้งแรกสิบคู่แต่พอสิบคู่แล้วอย่างนี้นะครับมันไม่ตื่นตาตื่นใจเนาะ
ครับ <laughs> มันได้เยอะ
ก็เลยทยอยซื้อจากพรรคพวกก็ซื้อมาลงทีละสามสิบคู่สี่สิบคู่ห้าสิบคู่แล้วพอเริ่มเลี้ยงไปได้นะครับอย่างที่ผมว่าเอ๊ะตอนแรกจะขายใครเหมือนกัน
เออ
แต่พอเขาเห็นเลี้ยงครับเขาก็เข้ามาดู
เออ อืม
เขาก็ ขอซื้อคนละสิบคู่ยี่สิบคู่ก็เลยเป็นตลาด
อ
เกิดขึ้นื นะครับมั่นใจเลยว่ามันขยายได้นะครับเพราะว่าเราจับ
ม
จาก ตัวที่ท้องนะครับไปไว้เป็นบ่อกระชัง
อ๋อคือพอพี่พี่รู้ยังไงว่ามันท้อง
เพราะอนุบาล เพราะว่าถ้าปูท้องนะครับ
อ่ะนี่
ตัวใหญ่หน่อยอันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์
ครับโอ้ตัวอย่างสวย
ปูท้อง ครับอันดับแรกนะครับ
อุ้ยตัวสวยจังเลยพี่
ครับแข็งแรงนะครับอันนี้จะเป็นเอาพักมาไว้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับจากตัวนั้น
อืม
ก็คือ ถ้าปูท้องจับปิ้งมันจะเลื่อนลงต่ำนะครับ นี่ครับ
ยังยังไงนะครับพี่
อันนี้คือถ้าว่าปูผ่านการผสมพันธุ์แล้วมันจะจับปิ้ง
จับปิ้ง
ครับตัวนี้ครับมันจะเลื่อนลงเลื่อนลงแล้วก็จะเป็นไข่ที่ท้องแล้วก็จะมีลูกเยอะแยะเยอะแยะค่อย
อ๋อมันจะ ก็คือปกติแผ่นเนี้ยมันจะปิดถึงนี่แต่คราวเนี้ยคือแผ่นเนี้ยมันเลื่อนลงมาแสดงว่ามันมีไข่ที่มันดันออกมา
ๆใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
ครับพอนั้นก็เอาขึ้นไปไว้บนกระชังนะครับกระชังอนุบาล
ก็คือถ้าจับไปตัวเดียวเลยไปแยกเลย
เราคัดครับตัวไหนมั่นใจว่าท้อง
อ๋อถ้าคือถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้คือคัดออกไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าตัวไหนมั่นใจว่าตัวไหนท้องนะครับเราก็เอาไปแยกเลี้ยงพอแยกเลี้ยงขยายแล้วทีนี้มันแออัดเพราะว่าตอนแรกผมเข้าใจนะครับที่ทำบ่อเล็กผมเข้าใจว่า
อืม
infinity ปล่อยคลอดเองอะไรเองมันไม่ใช่ครับเพราะบ่อมันเล็ก
อ่า อืม
ก็ต้องเอาขึ้นไปแล้วทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้ายิ่งทำใหญ่ก็ปล่อยธรรมชาติเลยเขาคลอดเองอะไรเองนะครับมันเลยขึ้นมาเป็นตัวนี้
อ๋อ แล้วแล้วที่ซื้อมาใช้เวลานานไหมกว่ามันจะแพร่พันธุ์กว่าจะไข่
ตอนผมซื้อมานะครับปูผ่านการผสมพันธุ์แล้วก็ประมาณสองเดือนครับ
อ่ะก็ไม่นาน
ไม่ไม่นานครับเพราะว่าปูจริงๆนี่ก็คือท้องนี่เดือนเดียว ครับ
ทุกบ่อถูกจัดวางอย่างเป็นระบบบนพื้นที่ที่จำกัด และถูกจัดสรรให้เป็นบ่อผสมพันธุ์ บ่อพ่อแม่พันธุ์ และบ่ออนุบาลอย่างชัดเจน
ก็จะคัดไปไว้บ่อนั้นครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์บ่อสองจะเป็นบ่อนี้ครับ อันนี้ก็ลดน้ำออก ให้มันเหลือเป็นแบบ
อืมอันนี้ธรรมชาติเลยอะ
น้ำตุกติก ใช่ครับก็คืออันนี้จะเป็นบ่อสองแต่ก่อนจะเป็นบ่อเจ็ดคูณแปดครับ บ่อที่สองพอเลี้ยงเพจตั้งระยะมันแออัดอีกก็เลยทำบ่อที่สามขึ้นใหญ่ แล้วเอาที่กั้นออกขยายนะครับแล้วในอนาคตที่วางแผนไว้ก็ต้องขยายไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ครับก็ปล่อย
ก็คือฝั่งนู้น อืม อันนี้อันนี้คือแหนแดง
แหนแหนแดงครับเพราะว่าผมจะเน้น
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
อาหารธรรมชาติที่สุดก็คือจะเป็นแหนแดงที่ว่าจะตัด
คือ ถ้าถ้ามีแหนแดงอยู่เต็มพื้นเนี่ยพี่ให้อาหารไหม
ให้อาหารนะครับปกติผมจะให้ อาทิตย์หนึ่งนี่ให้สามครั้งวันเว้นวัน จะเป็นอาหารพวกปลาดุกเม็ดเล็กหรืออาหารกบเม็ดเล็กผมเลี้ยงกบด้วย
อ่า อ๋อ
ทุกบ่อถูกออกแบบให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด แม้กระทั่งเรื่องของอาหาร ที่ใช้การเลี้ยงแหนแดงควบคู่ไปด้วยภายในบ่อ ใช้ฟางและกระเบื้องเลียนแบบโขดหิน เพื่อให้เป็นที่หลบภัยและจำศีล
ตามตำราเนาะที่ผมอบรมมาเขาบอกสามร้อยถึงหนึ่งพันตัวแต่ตัวนี้ที่ผมคิดคิดดูนะครับเพราะผมแยกออกไปนะครับห้าร้อยหกร้อยไม่ขาด แต่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะเอาให้รอดชัวร์ที่สุดก็คือต้องใช้ออกซิเจน
อืม
ครับออกซิเจนช่วย
อ๋อ ในบ่อที่เราแยกออกไปอ่ะต้องมีออกซิเจนด้วย
ใช่ครับเขาเรียกว่าบ่ออนุบาล
บ่ออนุบาล
นะครับผมมั่นใจว่าตัวหนึ่งถ้าไซส์ขนาดนี้นะครับแปดเดือนสิบเดือนขึ้นก็คือมันจะได้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยตัวนะครับเจ็ดร้อยตัวได้สักเหลือห้าร้อยหกร้อยก็ถือว่าคุ้ม
อืม อ๋อ
นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นบ่อแบบปล่อย infinity เขาคลอดเองอะไรเอง
คือเราไม่ต้องไปดูแลไปอนุบาลไปอะไรไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้องครับก็แค่ให้อาหารแต่ก่อนที่ว่า ผ้ารองก้นบ่อนะครับเนาะ
อืม
เดือนหนึ่งสองเดือนมาเปลี่ยนน้ำทีหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับบางทีลักไก่ก็ลืมๆไป เลยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ
<laughs> ธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาตินะครับ
เออแบบนี้แบบธรรมชาติจริง
น้ำใช่ครับ แล้วลักษณะตัวนี้ก็จะ แต่ก่อนก็จะมีแค่กระเบื้องแต่ตัวนี้ผมเอาฟางใส่ นะครับ
ๆอ๋อ
นี่ครับ เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับบางตัวก็อยู่ในรู
อ๋อ
นะครับ อยู่ในรูครับแต่
เยอะเลย
ครับ นี่นะครับเขาเรียกบ่อจำศีลนะครับถ้าจะมาอีกช่วงหนึ่งจะดี
พี่มุดระวังเหยียบนะพี่ข้างๆ
แล้ว แล้วที่เราจับขายได้คือช่วงไหนพี่
จับขายถ้าว่าลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นไซส์ดองนะครับนี่ที่เขาขายโลละแปดสิบ
อ๋อโอ้โหโอ้โอ้ย
โลละแปดสิบโลละเก้าสิบนะครับแต่ที่ผมจะเน้นก็คือปล่อยทิ้งไว้อีกประมาณสองเดือน
อันนี้อันนี้อายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับถ้าตัวนี้
อันนี้ถ้าตัวนี้ประมาณสองถึงสามเดือนครับขนาดไซส์ดอง
อ๋อ
นะครับ
สองสามเดือน
ลักษณะน้องๆปูรุ่นนะครับถ้าสี่ห้าเดือนตีเป็นปูรุ่น
แล้ว
พอทิ้งไว้หกเดือนถึงแปดเดือนหกเดือนขึ้นไปเนี่ยก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วครับ
อืมหกเดือนถึงแปดเดือนเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับที่เขาขาย แม่พันธุ์ครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ
อันนี้ สองเดือนดอง
ไซส์ที่ผมคัดไว้อยู่กับชัง
อ่าฮะ
ชุดแรกๆนะครับชุดนั้นจะเป็นแปดถึงสิบเดือน
อืม อ๋ออันนั้นคือเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่แล้ว
ครับ ครับเพราะว่าชุดแรกๆที่ผมขายนะครับคู่ละแปดสิบบาทก็ใจว่าขยายได้เยอะยิ่งคู่ละหกสิบบาทนะครับขนาดนั้นหน่อยก็คือเดี๋ยวนี้ก็
อ๋อ
เยอะพอสมควร
แล้วถ้าไซส์สองเดือนเนี่ยเราคือขนาดไซส์ดอง เราขายขายยังไงพี่ถ้าตัว
ใช่ครับ ก็ขายโลละแปดสิบบาท
อ๋อ
ครับแปดสิบบาทเก้าสิบบาทยิ่งคำว่าปูช่วงนี้ครับหน้าหนาวปูมันมัน มีราคานะครับ
อ๋อใช่ครับใช่ปูปูเนี่ยชอบชอบหน้าไหนพี่
ปูนะครับส่วนมาก
ปู
เราต้องรับ สภาพได้ทุกหน้านะครับที่ผมเริ่มเลี้ยงผมว่าผมเริ่มเลี้ยงหน้านี้นะหน้าหนาวถ้าว่าผ่านหน้าหนาวไปได้แล้วก็คือ ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าหน้าร้อนสปริงเกอร์นะครับไม่จำเป็นที่ว่าต้องเปิดให้ปูผสมพันธุ์ถ้าร้อนจริงๆครับบ่ายๆเราเปิดให้เขาคลายเครียด
อ๋อ
ได้นะครับเปิดสปริงเกอร์
แล้วปูก็เครียดใช่ไหมพี่
ใช่ครับปูนี่ก็คือปูนะครับในการตายของเขานี่ก็คือสลัดขาสลัดกล้าม
อ่า
ถ้าเครียดครับคือสลัดกล้ามเลย
อ๋อ
นะครับอย่างที่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยถ้าน้ำเยอะเกินไปนะครับ โดนน้ำเย็นสลัดขา
อ่า
สลัดกล้ามเครียด
อ๋อ
นะครับตัวนี้ตายที่เขาว่านกน้ำเย็นนกน้ำเย็น
อ๋อ
นะครับปูในการตายเขาส่วนมากเขาจะสลัดกล้าม สลัดขานะครับก็คือหน้าร้อนก็เปิดสปริงเกอร์หรือช่วงผสมพันธุ์อย่างช่วงหน้าฝนง่ายหน่อยนะครับจะเป็นช่วงที่ว่าปูผสมพันธุ์ปูขยาย ก็คือไม่ต้องทำอะไรครับปล่อย infinity เลยครับหน้าฝนจะดี
อืม
นะครับก็แค่รอปรับแค่สภาพน้ำเอานะครับอันดับแรกถ้าว่าถ้ามีตามรอยอาจารย์ผมบอกเนี่ยท่านบอกว่าต้องมีเครื่องปรับ เครื่องวัดน้ำเครื่องวัดดิน
อืม
เพราะว่าถ้าหน้าฝนหนึ่งน้ำมันเต็มก็จริงครับ มันอุ้มน้ำแต่พวกน้ำมันไหลมาจากป่าตะไคร้อะไรน้ำเป็นสนิม
อ๋อ
ก็คือต้องเปลี่ยนทันทีอย่างนี้ครับต้องมีเครื่อง
ต้องวัดน้ำด้วย
วัด ใช่ครับวัดน้ำวัดค่าดินสำคัญก่อนจะทำอะไรท่านบอกเสมอว่า
อืม
ค่าน้ำค่าดินสำคัญที่สุดอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วอย่างอาหารทีนี้ผมจะเน้นธรรมชาติบางทีสองวันให้ทีสามวันให้ทีบางทีก็ถ้าเลี้ยงก็ปล่อยปล่อยไปเลยคือจะเน้นเป็นพวกแหนแดง
เพราะแหนแดงเขาเขาได้กินตลอดเนาะพี่
ใช่ครับแหนแดง
อ๋อเขาเขาไม่เขาจะแพร่ตลอดใช่ไหมพี่อย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าเอานี้ขึ้นมาก็ใส่ในน้ำครับแต่ส่วนมาก ปูเขาจะ ขึ้นลงแล้วแต่มันเกาะตามหลังเขาขึ้นมาเห็นบนดินบนอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหม อ๋อมันก็แพร่ไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับก็คือปูเขาหากินเองตามธรรมชาติได้
ถ้าบ่อเนี้ยตีประมาณกี่ตัวพี่
อันนี้ห้าห้าคูณสิบเอ็ดถ้าว่าห้าคูณสิบเอ็ด มันเลี้ยงได้ตารางเมตรละสิบคู่นะครับตามตำราห้าคูณสิบเอ็ดมันได้ห้าร้อยห้าสิบคู่แต่ตัวนี้ก็คือปล่อย
อ๋อ
infinity ก็เยอะพอสมควรจนต้องขยายอีกครับกำลังตีแปลนทำความใหญ่
อ๋อ ขนาดเนี่ยคือขนาดในการที่จะบรรจุเลี้ยงก็คือตารางเมตรละสิบคู่นะครับที่จะเหมาะสม
สิบคู่ ใช่ครับอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ปูเล็กปูอะไรไม่
อืม
ไม่คิด
ไม่คิดอ๋อ
ใช่ ช่วงหน้าฝนน้ำเต็มคือเป็นเลี้ยงแหนแดงให้อาหารเขาเลยครับอันนี้จะเป็นบ่อกุ้งฝอยและหอยขม
อืม โอ้นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
เลี้ยงแหนแดงด้วยบ่อกุ้งฝอยหอยขมด้วย
ครับ ครับแล้วทีนี้ก็จะใช้เป็นบ่อพักตัวนู้นแต่ก่อนเป็นบ่อผสมพันธุ์กบอันนี้บ่อขุนกบ
โอ้
เลยอันนี้เป็นบ่ออึ่งนะครับบ่อปลาไหล บ่อพ่อแม่พันธุ์
โอ้ปลาไหลก็มีใช่ไหมพี่
ครับบ่อพ่อแม่พันธุ์กบนะครับแม่ต่างหากพ่อต่างหากก็เป็นหอยเชอรี่สีทอง
อืม
ไม่ต้องซื้อครับที่เขาบอกหายากผมจับจากธรรมชาติมาได้ร้อยกว่าตัวแล้วก็ฟักไข่อ่าเป็น วงปูนสี่บ่อนั้นเป็นบ่ออนุบาล
อนุบาลหอยเชอรี่สีทองนี่ต่างหากอ๋อ
ใช่ครับพวกหอยต่างๆครับหอยปังหอยโข่งใต้นะครับพอใหญ่แล้วเราก็เอาไปไว้กระชังหน้าบ้าน
ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาปีหนึ่งเหรอครับพี่
เวลาปีหนึ่งครับทำเอง
ที่เห็นทั้งหมดนี่
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ไม่ต้องจ้างใคร
ทำเองค่อยๆทำไป
ทำคนเดียวแฟนไม่ต้องมายุ่งอะไรคนเดียวนะครับเชื่อไหมครับเนี่ยผมทำเองคนเดียว
อ๋อ
ก็มีขุดนี้มั้งห้าคูณหกมันใหญ่ก็จ้าง
เขามาขุดช่วย
ช่วยคนนึงนะครับขุดสามวันอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นฉบับมินิฟาร์มที่ว่าเอาไว้เรียนรู้เบื้องต้น นะครับเพราะว่าอนาคตนี่ก็จะเริ่มทำจริงเป็นจัง
อืม อ๋อ
ที่โคกหนองนา หอยเชอรี่สีทองไม่จำเป็นต้องเปลือกทองฝาทองขอแค่เนื้อทอง
อ่า
อันนี้กำลังไข่พอดีนะครับเห็น
อ
นี่นี่ครับ
อืม
ืม
นี่ครับหอย
พอดีเลย
เขาขึ้นมาไข่พอดีเลยอ่ะโชคดีมากเลย
ครับ นี่ครับอันนี้คือจับจากธรรมชาติ
หอยเชอรี่สีทองเลี้ยงยากนะพี่เพราะ
ก็ก็ไม่ยากครับในตระกูลหอยผมว่าหอยเชอรี่สีทองเลี้ยงง่าย ครับเพราะว่าเขาอยู่ได้ทุกสภาพน้ำลึกน้ำตื้นอยู่ได้หมดไม่เหมือนหอย ปังนะครับหอยปังเนี่ยโอ้โหน้ำเริ่มมีกลิ่นน้ำตื้นก็ตาย
อืม
นะครับแต่หอยโข่งใต้กับหอยเชอรี่สีทองครับที่เลี้ยงมาง่าย พอดีเลย
อ๋อ
นี่ครับ อันนี้ของสนิท
ที่ทั้งหมดทั้งหมดนี่ที่ที่แบบลงทุนเยอะไหมใช้งบเยอะไหมพี่
ทุกอย่างผมก็หาจากธรรมชาติบ้างครับ ที่ลงทุนผมก็ลงทุนหนึ่ง
ใช่ครับ
พ่อแม่พันธุ์ปูเนาะสองก็คือตอนแรกซื้อไข่เขามาเพาะเอาหอยโข่งใต้นะครับ
อืม
อย่างกุ้งฝอยผมก็ดัดธรรมชาติ
อืม
นี่ นี่นี่นี่ครับ อันนี้จะเป็นลูก
ได้
ลูกหอยปัง
อืม
นะครับ ที่อนุบาลไว้นะครับ หอยปังเนี่ยจะเป็นลักษณะสีขาว นะครับ
เขาจะขึ้นมาอ๋อนี่
เหมือนเหมือนไข่จิ้งจกแต่ติดติดกันนะครับ หอยปัง
อืม
นะครับ ก็คือได้พ่อแม่พันธุ์มาก็ลงบ่ออย่างนี้บ้าง แล้วเราทีนี้เห็นก็เอามาเลี้ยงบ่อกระชัง
คือ
หน้าบ้าน
ผมผมผมไม่รู้นะพี่ว่าเขาเขาทำยังไงไอไอที่ไข่สีชมพูอะ
อันหอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่เราเราก็เราก็เอาไข่เขามาใช่ไหมพี่
ใช่นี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 ่ ใช่ใช่ครับ นี่นี่นี่ครับ นี่นี่นี่ครับ ที่เราเพาะได้ อันนี้ลูกเยอะเลยครับนี่ ถ้าใหญ่หน่อยเราก็ต้องหาบ่อนี่ครับ ก็คือนี่ครับจะเป็นไข่เขา
อ๋อนี่เรามาวางไว้อย่างนี้นี่เนี่ยเนี่ย
อืม ครับ วางไว้แล้วเขาเวลาแตกเขาก็ลงไป
ที่ผมสงสัย
ใช่ครับนี่
ก็เดี๋ยวสักหน่อยพี่ก็จะไปแกะออกมาจากตรงนู้นมาวางนี่
ใช่
อ๋อ
ครับ ตัวนี้ครับ
นี่คือวิธีการเพาะ
นี่ครับ แล้วทีนี้ เวลานั้นครับเขาก็หากินใส่เนื้อแดงใส่ เอ่อแนะนำ พืชที่ให้หอยธรรมชาติดีที่สุดก็คือเป็น ผักตำลึงนะครับ ใบตำลึงน้ำไม่เสีย
อ๋อ
ใบ นะครับ บางคนบอก เดือนหนึ่งเปลี่ยนน้ำอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมก็ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
เอาผักตำลึงมา
ใช่ครับให้เป็นอาหารของเขานะครับ
ของตัวเล็ก
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไข่ หอยโข่งใต้นะครับ อันนี้บอกหอยโข่งใต้ หอยแต่ละชนิดไม่เหมือนกันหอยโข่งใต้
แสดงว่าถ้าจะเลี้ยงหอยก็ไม่ได้ยากนี่เนาะ
ไม่ไม่ยากครับ
ทำเป็นบ่อซีเมนต์ขึ้นเนาะพี่
อืม นี่เป็นบ่ออย่างนี้
ใช่ครับ นี่ครับ
มาคือมีมีมีบ่อแบบนี้เอาไว้อนุบาล
ใช่ครับ
พอมันโตค่อยเอาไป ลงก็ได้หรือหรือเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้พี่
ใช่ครับหรือนี้ก็ได้ครับทำกระชัง ตัวนี้ก็คือดีจะเป็นแหนแดงไปเลยครับตัวนี้ แต่ถ้าเลี้ยงจริงๆหอยเชอรี่เขาบอกสีทองเลี้ยงไม่ง่ายครับ เวลาเขาขึ้นไข่มันแกะง่าย
อ๋ออยากให้พี่ต้อมแบบ บอกหน่อยว่าถ้าถ้าเกิดว่ามีคนอยากสนใจเนี่ยอยากทำเหมือนพี่ต้อมเนี่ยครับโดยใช้พื้นที่หลังบ้านเนี่ย
ได้ครับ ใช่ครับใช้พื้นที่เราอันดับแรกครับ
คือ
เราจะเลี้ยงอะไรก็คือ ผมอยากแนะนำให้อ้อมไปก่อน หมดทุกอย่างไปก่อนแล้วเราค่อยมาเลือกเอาว่าเราจะทำอะไรจากที่ถูกทางแต่ที่ผมดูๆแล้วนะครับ ที่จับแต่ก่อนก็มีอึ่งมีเขียดบ่อนี่เขียด
อ่า
มันไม่ใช่ลักษณะ
ครับ
ที่ว่าจะเอามาเลี้ยงมัน ไม่ดีมันไม่เหมาะนะครับ
มันไม่เหมาะ
ผมก็เลยมาจับได้คือมีปู
อ่า ปูนี่เหมาะละหนึ่ง
นะครับ ปูแล้วก็หอยนะครับ ไม่ว่าจะหอยอะไรก็แล้ว
หอย
แต่เราจะหาธรรมชาติก็ได้ไม่จำเป็นต้องหอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่จริง ๆ ก็มีราคานะครับ แกะนี่โลละร้อยถึงร้อยยี่สิบเลยดิ
อืม อืม
นะครับ แล้วทีนี้ก็คือ
มีกบเข้ามา
ใช่ครับกบเอาทุกอย่างครับจับอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อ่า อ
นะครับใครอืยากได้อะไรแล้วก็เออแบ่งเขาไป
ม อืม
เลี้ยงด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เห็นเป็นรายได้เสริม
อ่า
บ้างนะครับแต่ที่ผมจับมาผมดูแล้วมันก็จะต้อง ผมเห็นก็คือปูกับหอย
อ่าคือ
นะครับ
คือพวกที่พี่ว่ามาเนี่ยมันใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะ
ไม่ไม่ไม่ได้เยอะครับเราจะมีที่หลังบ้านสองงานสามงานหรือเราจะไปทำที่ทุ่งนาก็ได้แต่ทุ่งนาลักษณะที่ว่ามันก็คือต้องไปเฝ้า
เออ อ่า
ครับไปนอน
ระบบนงระบบน้ำระบบไฟ
ใช่ครับไปเฝ้าแต่ตัวนี้ถือว่ามี
อ่า มันอยู่หลังบ้านเลยสะดวก
ที่ ครับหลังบ้าน
พี่ต้องขายขายพ่อแม่พันธุ์ด้วยไหมที่นี่
ขายเป็นปูครับ
ขายเป็นปูพ่อแม่พันธุ์
ใช่ครับเพราะว่าแต่ก่อนผมขายแปดสิบบาทลูกค้าก็นานๆมาทีแต่นี่พอหกสิบบาทก็คือได้เรื่อยๆ
อ่า มาเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับหกสิบบาท
แล้วขายแบบไหนครับส่งไหมมีส่งมีอะไรไหม
ส่งไปรษณีย์ก็มีนะครับส่งไปรษณีย์เพราะว่าพวกแฟดพวกเคอรี่เขาไม่รับสัตว์เลี้ยงก็ส่งด่วนไปรษณีย์เขา
อ๋อ
นะครับหรือว่าถ้าว่าจำนวนอย่างที่ไปส่ง ศรีสะเกษสองร้อยคู่ถ้าว่าร้อยคู่สองร้อยคู่เราก็ต้องไปส่งให้อีก
ไปส่งเองอืม
ครับก็คือค่าน้ำมูกน้ำมันคุยกันไม่ต้องคิดอะไรนี้ครับถือว่าเป็นพี่เลี้ยงเป็นลูกฟาร์มของเราไปในตัว
อืม เออจะดูแลให้ตลอดเลยถ้าเกิดว่าเอาจากฟาร์มเราไป
ใช่ครับ ครับเพราะว่าการทำตลาดก็คือ
แล้ว
ผมจะไม่รับซื้อเลยอันที่ว่าเป็นกิโลเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการตลาดจริงๆผมจะชี้แจงกับลูกค้าเลยก็คือเอาจากผมไปเลี้ยงสมมติคู่ละหกสิบบาท
อ่าครับ
เวลาผมรับซื้อคืนผมรับซื้อคืนสี่สิบบาท
อ่า
ผมกินด้วยยี่สิบบาทพูดง่ายๆอย่างที่ผมไปส่งสองร้อยคู่
อ่า
นะครับที่ศรีสะเกษไม่จำเป็นต้องปูผมในบางทีผมขี้เกียจจับผมให้ลูกฟาร์มส่งเขาโอนเงินมาให้ผมเนาะสมมติหมื่นสอง
อ่า ครับ
ครับผมให้ลูกฟาร์มส่ง แล้วทีนี้ผมก็โอนให้เขาแปดพันเห็นไหมครับสองร้อยคู่ผมก็ได้แล้วสี่พันอะไรทำนองนี้ถือว่าแม่ฟาร์มลูกฟาร์มช่วยกันแต่บางคนนะครับตอนแรกเข้ามาประโยคแรกเลย
อ่า อ๋อประมาณนี้ อ่าช่วยกัน
รับซื้อคืนไหมรับซื้อคืนไหมทุกคน
อ่า
พอบอกรับซื้อคืนดีๆแต่ตอนนี้ถ้าผมบอกว่ารับซื้อคืนให้ส่งให้สี่สิบบาทบางคนบอกว่าขายเองก็ได้แค่สี่สิบบาทเพราะว่าบางคนครับผมขายหกสิบ
ไม่เอาขายเองดีกว่า <laughs> อืม
ลูกฟาร์มจริงขายแปดสิบขายร้อยก็ขายได้
อืม ใช่ใช่
ครับ
อื
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับตอนแรกเข้ามากลัวไม่ได้ขาย
ม อืม
บางคนก็บอกว่ามันขายได้จริงไหมอันดับแรกครับเหมือนผมคิดเลยผมทะเลาะกันกับแฟนทุกวัน
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
จนไม่ให้จ้างมึงอยากทำอะไรมึงทำเองเลยถือจอบถืออะไรคนเดียวให้เขาดูความตั้งใจนะครับ
อ่า อืม
ครั้งแรกที่ผม เหมือนกันว่าเลี้ยงแล้วมัน ขายให้ใคร
อ่า
ครับ
อันนี้มีคนถามแน่
โซเชียล ใช่ครับ
อืม
หนึ่งแหละ ทุกคนเนี่ยเขาจะบอกเลี้ยงยังไงให้รอด
อ่า
เลี้ยงยังไงขยายให้ได้ยังไงตลาดวิ่งมาหาเองโซเชียลครับเล่นบ่อยๆโพสต์เปิดบอกเห็นใครก็ทำอาชีพในปูเขาเข้ามาดูเองมันก็ได้ขาย
อ่า อ่า
นะครับถ้าผมขายเป็นปูกิโลเดี๋ยวนี้ ก็ไม่บาดไม่ไหวเหมือนกันแต่ผมเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์อนาคตก็คือถ้าทำโคกหนองนานะครับที่นาผมก็ต้องเอาทุกอย่าง
อ๋อ ขยายให้ใหญ่กว่านี้
นะครับขยายให้ใหญ่แล้วก็ทีนี้ก็ต้องแปรรูป
อืม เพิ่มมูลค่าให้กับ
ปูดองใช่ครับคือ
อืม
มูลค่าผลิตภัณฑ์
อืม
แปรรูปพวกปูดองน้ำพริกปูย่างอ่องมันปูอะไรทั้งพวกนี้นะครับ
เออ นี่ครับเหมาะมากเลยถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่
ใช่ครับ สองงานสามงานไร่หนึ่งครับก็
ที่ทำแบบนี้เออ ก็เริ่มต้นจากอะไรที่มันเลี้ยงได้เหมือนเหมือนพี่ต้อมเนาะเป็นปู
ใช่ครับ เป็นปูหรือจำพวกหอยหาจากธรรมชาติก่อนอะไรอย่างนี้
ก็ อืมหรือ
นะครับแต่ตอนแรกปูธรรมชาติผมก็เลี้ยงนะครับเอามาใส่รวมกันเนี่ยแต่ไม่รอดนะครับปูที่เขาไปขุดอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่มันจะเป็นปูนาแถวบ้านเราครับก้ามหนีบขาวอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืมอืมอืม
ตัวเล็กๆ
ช่องทางการติดต่อถ้าเกิดว่าคนอยากได้พี่
ก็ของผมครับก็ฟีดเออเฟซเลยนะครับน้องปาร์ตี้ฟาร์มปูนาอันใหม่ล่าสุดนะครับเพราะอันเก่าถูกบล็อกไป
อ่าครับ อ่า
นะครับแล้วก็กลุ่มแต่ก่อนจะเป็นกลุ่มเลี้ยงปูนาใส่ใจทุกรายละเอียดโดยต่อตั้มหนองกี
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับแต่ตอนนี้คือ เข้าไม่ได้เพราะว่าผมไม่ตั้งระบบ
อ่า
ไว้นะครับระบบแบบอนุมัติคนที่เขาจะโพสต์นะครับแม้กระทั่งผมยังเฟซใหม่โพสต์ไม่ได้ก็เลยมี
อ่าครับ ยังพูดไม่ได้
กลุ่มใหม่ขึ้นมาอีกก็คือกลุ่มภาคเลี้ยงปูนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ๋อ
ซึ่งสมาชิกเดี๋ยวนี้ก็หาได้สี่ร้อยกว่าคน
อืมก็
นะครับอันเก่าก็พันหกพันเจ็ด
เข้าไปติดตามความรู้
ใช่ครับ
ว่าจะเห็นพี่ต้อมโพสต์เรื่องความรู้เกี่ยวกับการดูแลต่าง
ใช่ครับเพราะว่าส่วนมากผมจะเน้นเป็นความรู้และเทคนิค
ๆอ่า
นะครับเทคนิคต่างๆเลยว่าปูเขาอยู่ยังไงนะครับหรือว่าการเลี้ยงวิธีแต่ฝังกับเรื่องอะไรเลยอย่างนี้นะครับก็ไม่ปิดกั้นความรู้นะครับเพราะว่ารับถ่ายทอดมาจากอาจารย์ต้องมาบอกเขาเพราะเน้นหลักของอาจารย์นั่นคือท่านจะไม่บอกว่าอยู่ดีๆจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์ปูนาแกไม่
อืม อ๋อ อืม
แกบอกว่า
อืม
เราจะมีได้รับ ข้อมูลอะไรมาเราถ่ายทอดเป็นความรู้ให้เขาเขาเห็นว่าเขามีความรู้เขาก็เข้ามาหาเราเอง
ต้องบอกเขาก่อน อืม อ๋อ
นะครับใช่ครับ
ครับเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเนี่ยจะ ทำแบบฟาร์มแบบพี่ต้อมเนี่ยครับใช้พื้นที่หลังบ้านให้เกิดประโยชน์นะครับสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับเป็นอาชีพได้ด้วยก็เข้าไปกดติดตามหรือว่าทักเข้าไปสอบถามความรู้ในเรื่องของการดูแลการเลี้ยงการตลาดต่างๆผ่านพี่ต้อมได้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ต้อมมากๆครับวันนี้
ครับผม
ครับขอบคุณมากๆที่แบบ
ขอบคุณครับ
เจอกันโดยบังเอิญจากการค้นหา
ครับผม
ค้นหา เฟซบุ๊ก
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรา ใช้เวลานี้ในการเก็บบรรยากาศเก็บภาพต่างๆเลยครับผม
ได้ ครับ
ขอบคุณครับพี่ต้อม
นี่ถือว่าเป็นความบังเอิญที่โชคดีของผมมากๆครับ ที่ได้มาชมที่นี่ และได้รู้จักกับพี่ตั้ม ที่อนุญาตให้ผมเข้าถ่ายทำและนำเสนอแนวคิดและวิธีการต่างๆอย่างเต็มใจและตั้งใจ ขอบคุณมากๆครับพี่ ขอบคุณแทนทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วย ไม่คิดว่าการเจอกันครั้งแรกพี่จะให้ใจผมขนาดนี้จนเกรงใจเลยครับ คลิปอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ จากการที่เรามาถึงที่นี่เกือบๆหกโมงเย็นเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าจะดูคลิปต่อไปในช่องก็สามารถกดด้านซ้ายได้เลยนะครับผม